รู้ไหมว่า สงครามโลกครั้งที่สองไม่ได้มีแค่ Hitler กับระเบิดปรมาณู ยังมีเรื่องราวของหน่วยพยากรณ์อากาศหญิง หน่วยเล็กๆ ที่ซ่อนตัวอยู่บนเกาะห่างไกล พวกเธอเหล่านี้ทำหน้าที่วิเคราะห์สภาพอากาศอย่างลับๆ แล้วส่งข้อมูลให้ฝ่ายสัมพันธมิตร จินตนาการดูสิ ในยุคนั้นที่เทคโนโลยีล้าหลัง การคาดการณ์สภาพอากาศคือเดิมพันสำคัญ ถ้าเรารู้ว่าฝนจะตก พวกเขาก็จะรู้ว่าต้องเลื่อนการโจมตี เสียงกระซิบจากวิทยุเครื่องเก่าดังขึ้น แต่ถ้าเยอรมันรู้เราตายแน่ ข้อมูลที่พวกเธอส่งไปช่วยชีวิตทหารนับหมื่น เปลี่ยนแปลงเส้นทางเรือดำน้ำและพลิกเกมรบหลายครั้ง แต่เรื่องราวของพวกเธอกลับถูกลืมเลือน สงครามโลกไม่ได้มีแค่ในสนามรบ แต่ยังอยู่ในห้องเล็กๆ บนเกาะร้าง กับผู้หญิงกลุ่มหนึ่งที่เปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ด้วยความเงียบและความแม่นยำ เรื่องราวที่ถูกลืมเลือนนี้ แสดงให้เห็นว่าฮีโร่ไม่ได้มีแค่ทหาร แต่ยังมีนักพยากรณ์อากาศหญิงเหล่านี้ด้วย